ดีแล้วล่ะเด็กคนนี้เข้าไปด้านในแล้วเป็นโอกาสของเราแล้ววันนี้โชคดีจังเลยเรา
เฮ้ยโทรศัพท์เราก็หาย หายไปทั้งบ้านหายไปทั้งโทรศัพท์เลย
อุตส่าห์ปลอมตัวมา วันนี้ไม่มีเหยื่อให้เราหลอกเลย โอ้ยจะได้สัก เหยื่อไว้เนี่ยวันนี้ นั่นไงบ้านหลังนี้เราพอจะหลอกได้ไหมเนี่ยลองเข้าไปดูดีกว่า ว่ามีใครอยู่ไหม ดูบ้านหลังนี้ มากเลย <laughs> มีของหลอกแล้วล่ะ
ไอ้นั่นใครอ่ะมันคนบ้าเรามายืนมองเราอยู่ได้เป็นไรอ่ะ
หนูหนูหนู มานี่หน่อยสิลูก
ผมเหรอครับนั่นใครก็ไม่รู้เนี่ยมาเรียกเราเนี่ย
ใช่หนูแหละลูกออกมาหาป้าหน่อย
ก็ได้ครับ มีอะไรเหรอครับป้า
หนูมีขวดพลาสติกเก่าๆให้ป้ามั้งไหมอะลูกป้าจะเก็บเอาไปไว้ขายอะลูก ป้ามาจากหมู่บ้านฝั่งนู้นเนี่ย
อ๋อของเก่าผมเพิ่งขายเมื่อวานเองครับ
ถ้างั้น ป้าขอเข้าไปนั่งพักให้หายเหนื่อยได้ไหมหนู
อ๋อได้ครับป้าเข้ามานั่งก่อนครับ
ป้าขอวางของไว้ตรงนี้ก่อนนะลูกนะ โอ้เหนื่อย เดินมาทั้งวัน นี่โทรศัพท์ของเด็กคนนั้นนี่นะ หวานเราแล้วเลยวันนี้ โทรศัพท์เครื่องราคาแพงซะด้วยสิ
ป้าครับผมเอาน้ำมาให้ครับ
โอ้ย ขอบใจมากนะลูกแหมใจดีจังเลยน่ารักจังเลยเนี่ยวันนี้ป้าทั้งร้อนทั้งเหนื่อยรู้ไหม ชื่นใจจังเลยหนูหนูหนูป้าขอน้ำเพิ่มอีกแก้วได้ไหมลูก
ได้ครับป้าเดี๋ยวผมไปเอาเพิ่มมาให้ครับ
ดีแล้วล่ะเด็กคนนี้เข้าไปด้านในแล้วเป็นโอกาสของเราแล้ววันนี้โชคดีจังเลยเราต้องรีบด้วยล่ะ ไปหาของต่อได้โทรศัพท์นี้ก็ได้หลายตังค์แล้ววันนี้ โชคดีจังเลยมาอยู่แล้ววันนี้
มาครับป้าอ้าว ป้าหายเฮ้ยโทรศัพท์เราก็หายหายไปทั้งป้าหายไปทั้งโทรศัพท์เลย
เอาเฟิร์สเสียงเอะอะโวยวายอะไรอะลูก
เมื่อกี้จะมีป้าแปลกหน้าคนหนึ่งมาขอน้ำผมกินครับถ้าโทรศัพท์ผมก็วางไว้บนเก้าอี้นะครับยายพอผมออกมาหายทั้งบ้านทั้งโทรศัพท์เลยครับยาย
อ้าวถ้างั้นแสดงว่าป้าคนนั้นขโมยโทรศัพท์น้องเฟิร์สไปสิลูก
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อกี้มีแค่ผมกับป้าคนนั้นสองคนครับ
เฟิร์สไปเชื่อใจคนแปลกหน้าได้ยังไงอะลูก คราวหลังงั้นต้องหัดระวังนะลูกนะเกิดของหายแบบนี้ขึ้นมาเราจะไปเอาเราที่ไหนจากใครอะลูกทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าป้าคนนั้นเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้
งั้นไปแจ้งความกันเลยครับยายเพราะว่าป้าคนนั้นบอกว่าอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งครับ
เอาถ้างั้นไปไปลูกไป ไปแจ้งความดีกว่าถ้างั้นสืบได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งไป
ผมเสียดายโทรศัพท์มากเลยครับยายเครื่องตั้งเพลงอ่ะ
นั่นแหละลูกคราวหลังงั้นจำไว้นะอย่าเชื่อใจเด็ดขาดคนแปลกหน้าคนที่เราไม่เคยรู้จักอย่าให้เข้ามาเลยในบ้าน
ครับยาย